นี่ร้านกาแฟนะครับ จิบกาแฟแลเขาคาเฟ่อยู่ตรงนี้ครับอันนี้วัดเขาตะกร้า นี่ครับ มาดูบรรยากาศภายในครับ สวยแล้วเนี่ยสวยแล้วเนี่ย มีหลายมุมเลย อันนี้มุมนั่ง ลมๆ มุมถ่ายรูป มีซุ้มนะนี่ซุ้มนี่มีซุ้ม มีจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่ง นี่ มีมุมนี่ มุมนี้ก็ร่มดีเนี่ย รับออเดอร์ตรงนี้ นี่เรียก เนี่ยที่เรียกนี่ที่เรียก เขาเรียก โอ้มีโต๊ะมากเลยนี่ นี่ หลายมุมเลยนะนี่ เป็น โต๊ะส่วนตัวเลย หลายมุมมาก
เย็นตรงนั้นยิ่งเย็น
มีคอสมอสตรงนี้อยู่หน่อย มีสะพานเดินมัน บรรยากาศดีครับ นี่ อันนี้อะไรเนี่ยอ๋ออาหารปลา อาหารปลา20นี่ตรงนี้มีปลาอยู่นี่ โอ้ปลาดุก ปลาดุกปลาดุก เต็มเลย โอ้เยอะมาก นี่มีผักบุ้งแล้วนี่ ปลามันจะอยู่ใต้ผักบุ้ง ตรงนี้ก็มีกันไว้แล้ว มีตะข่ายกันไว้แล้ว อย่างนี้ไป นี่อันนี้มุมถ่ายรูป ได้ยินเสียงเหมือนมีแข่ง อะไรเนี่ย ที่อย่างตำเหล็กเหมือนมีแข่งอะไรทุกอย่าง แข่งเรือแบบแข่งอะไรกันไม่รู้ นี่ บรรยากาศครับมีเขาตะกร้านะครับ มีสะพานเดิน อันนี้มึงทำใหม่นะปีที่แล้วไม่มีนะ นี่โอ้ที่นั่งนะทำสวยเลยนี่ นี่นั่งนี่ก็ได้ นั่งนี่ก็ได้ อันนี้ไม้ไผ่กับไอ้ โครงเหล็กหน่อย มีโครงเหล็ก สมไม้ไผ่ มุงจากโอ้สวยมาก ทำฝีมือมากเลย แม่ครัวอยู่แม่ครัวทำอยู่ ในบ้าน ได้กินแม่ครัวทำอาหารอยู่ในบ้าน ข้างนอกก็เป็นกาแฟ มีอาหารด้วยนะ อะไรเนี่ยหมูกับแพะ เปิดตั้งแต่9 โมงนะครับที่นี่ มาเที่ยวชมกันได้เปิด9 โมงเช้า บรรยากาศมีหลายมุมให้เลือกครับ อันนี้ก็ลมดี มีกล้วยเล็บมือนางด้วย